สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KOTOYS นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่อง Hot Toys นะครับ ตัวที่จะแกะก็คือ captainamerica นั่นเอง เป็นเวอร์ชัน Infinity Endgame ครับ เอ้ยไม่ใช่ Avenger Endgame นะครับ นี่ครับ พอแกะพลาสติกออกนี่จะมองเห็นชัดขึ้นนะครับ ด้านข้างเป็นตัวหนังสือเขียนว่ากัปตันอเมริกา ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์นะครับ อุปกรณ์ก็ก็มีตัว body มันค้อนหนึ่งอันค้อนทอครับ อันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดที่ให้มานะครับ เดี๋ยวแกะดูข้างในเลยดีกว่า นี่นะครับ กล่องนอกนี่จะให้โล่มาสองตัวนะครับ มีโล่ที่เป็นสภาพปกติ แล้วก็โล่ที่เป็นสภาพที่แตกเสียหายนะครับ โดน damage และนี่ก็คือ Hot Toys กัปตันอเมริกานะครับ ของที่ให้มาก็มีตัวมัน มีหัวนักแสดงมาให้ด้วยนะครับ หัวคือมีสองหัว มีหัวที่ใส่หมวกอยู่แล้วกับหัวแบบไม่ใส่หมวกนะครับ แล้วก็มีหมวกเอาไว้ให้ถือเล่นนะครับ ในลักษณะที่ถือถือหมวกนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นหน้ามันนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้จะเป็นเข็มทิศนะครับที่มีรูปของเพกกี้คาร์เตอร์นะครับ คนรักของกัปตันอเมริกานั่นเอง อันนี้คือค้อนโยเนียนะครับ เป็นของทอนะครับ ในในภาพยนตร์นี่ก็กัปตันอเมริกาสามารถยกค้อนทอได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นมือที่ให้มานั่นเองครับ ให้มาตามนี้เลย มีลักษณะกำหมัดคลายมือ แล้วก็ชี้นิ้วสั่งนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว body กัปตันอเมริกากันครับ เวอร์ชันนี้ถือว่าสวยงามดีนะครับ นี่ด้านข้างก็จะมีตาของเอเวนเจอร์นะครับ ด้านหลังก็จะมีเข็มขัดสำหรับสะพายโล่นะครับ รอบเอวก็จะมีมีเข็มขัดนะครับ จุดขยับก็ขยับได้หมดเลยทั้งหัว แขนขยับได้ ข้อศอก ข้อมือ ขา หัวเข่าขยับได้ครับ เท้าขยับได้ แต่หมุนนี่ไม่ไม่รู้หมุนได้เปล่า เดี๋ยวเสื้อมันขาดนะครับ เดี๋ยวลองเอาโล่มาใส่กัน อันนี้ก็จะเป็นโล่ที่แตกนะครับ ต่อไม่ได้ครับ ต่อด้วยกันไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นทำมาสำหรับเป็นพ็อปในการดูเพื่อความบันเทิงเฉยๆ ถ้าจะต่อกันก็ต้องหากาวมาติดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโล่ที่เป็นสภาพดีนะครับ เหมือนของจริงมากเลย เหมือนในหนังมากเลย น้ำหนักค่อนข้างเบาเลย เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่เหล็กนะ ผมว่าผมต้องเปลี่ยนข้อมือลักษณะถือโล่ก่อนนะครับ กัปตันอเมริกาถือโล่ อันนี้สวยงามมาก ก็เป็นกัปตันอเมริกาอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ ที่น่าสะสมนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่ อันนี้หมวกนะครับ หมวก แล้วก็หัวของนักแสดงคริสอีแวนนะครับ เหมือนจริงมากเลย แต่หน้ากากนี่ใส่ไม่ได้นะครับ เอาไว้ให้ถือให้กัปตันถือเฉยๆส่วนหัวนี่สามารถเปลี่ยนใบหน้าได้นะครับ นี่ครับ แค่ดึงออกมา นี่ครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวจะเอาหน้ากำลังโกรธใส่เข้าไป โล่นี้ก็สามารถเหน็บเหน็บหลังได้นะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มีลูกเล่นเล็กๆ แถมมาให้นะครับ เป็นหน้าของเพกกี้คาร์เตอร์ ไม่มองเห็นหรือเปล่า ซูมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สามารถพับพับได้นะครับ เป็นเข็มทิศ มีหน้าของเพกกี้คาร์เตอร์ อันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย